การจัดทำบันทึกของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี 2564 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินการจัดทำบันทึกสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี 2564 โดยอนุญาตให้องค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสค.ดำเนินการจัดพิมพ์และจำหน่ายเพื่อให้การดำเนินการจัดทำบันทึกเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงขอความร่วมมือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งประชาสัมพันธ์หน่วยงานและโรงเรียนในสังกัดตลอดจนผู้ที่สนใจดังนี้ องค์การค้ากำหนดจำหน่ายในราคาเล่มละ 150 บาท โดยมอบส่วนลดให้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในอัตราเล่มละ 30 บาท องค์การค้ากำหนดช่องทางการจำหน่ายดังนี้ 1. สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำจังหวัด 2. ร้านศึกษาภัณฑ์พาณิชย์ทุกสาขา หรือทางเว็บไซต์ www.ศึกษาภัณฑ์พาณิชย์.com และ 3. ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสินค้าขององค์การค้าและร้านค้าช่วงทั่วประเทศ องค์การค้าจะดำเนินการจัดส่งสินค้าให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ